สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างสื่อแอนิเมชันนะครับโดยเราสามารถใช้เสียงพากย์ของเราเองนะครับให้กับตัวการ์ตูนตัวนั้นได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ new.express.adobe.com นะครับเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหน้าจอลงไปนะครับนี่นะครับมาหาตัวนี้นะครับ Animate from Audio เนี่ยครับที่เป็นรูปการ์ตูนสีฟ้าๆเนี่ยครับ จากนั้นคลิกที่ Animate from Audio ได้เลยครับคลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับตอนนี้มีอัปเดตนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ แต่การ์ตูนยังไม่เยอะนะครับ แต่รอบนี้การ์ตูนเยอะมากนะครับเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้จากหมวดหมู่ก็ได้ category นะครับ human food emoji animal อะไรอย่างเงี้ยนะครับ all ก็คือโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นสามารถเลือก background ได้ครับนี่อยากได้ background แบบไหนนะครับนี่สามารถเลือก background ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นเลือกไซส์ได้ครับนี่ไซส์นะครับ เราจะใช้ในสื่อแบบไหนนะครับ เช่น Instagram Facebook Twitter YouTube นะครับ เราจะได้แบบไหนหรือ custom เองก็ได้นะครับ หรือทำลง TikTok ก็ยังได้เลยนะครับ นี่นะฮะสมมติว่าผมจะทำใน YouTube นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ ถ้าแนวนอนก็จะเป็น 16:9 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกตัวละครครับ นี่จะเอาตัวละครตัวไหนนะครับเราก็ลองเลือกดูนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับ ลองเลือกดูมีแต่การ์ตูนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเจ้าดินสอนี่นะครับ หรือนะครับเป็นตัวละครอื่นๆนะครับน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถที่จะนะครับปรับ resize ขนาดนะครับ ว่าจะให้การ์ตูนนี้นะครับ มันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับ เมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้ว ทีนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Record ตรงนี้ครับนี่ปุ่ม Record ตรงนี้ ให้เริ่มจากการกดปุ่ม Record ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มนะครับ สวัสดีครับ ผมคือน้องดินสอ วันนี้น้องดินสอจะมานำเสนอนิทานที่น่าสนใจ ถ้าอยากรู้แล้วติดตามน้องดินสอไปเลยครับเมื่อเรานะครับทำการบันทึกเสียงหรือว่าพูดนะครับตามที่เราต้องการได้แล้ว ซึ่งเราจะพูดภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ใช้ได้ทุกภาษา เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเริ่มนะครับ computing นะครับ ก็คือเริ่มประมวลผลเสียงของเราละนะครับ ตรงนี้ให้เรารอนิดนึงนะครับ พอประมวลผลเสร็จเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็นคลิปวิดีโอให้เราดาวน์โหลดนะครับหรือว่า กลายเป็นคลิปวิดีโอให้เรานำไปตัดต่อนะครับมันก็จะสร้างเป็นแต่ละฉากหรือแต่ละซีนแต่ละซีนเอามาต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหรือว่าผลลัพธ์กันครับหลังจากที่ทำเสร็จนะครับ exporting นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับนี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะนะครับนะดูตัวอย่างแอนิเมชันได้เลยนี่นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็คลิกตรงนี้มันจะ play นะครับเอาเมาส์ชี้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกนะครับ
คือน้องดินสอ วันนี้น้องดินสอจะมานำเสนอ นิทานที่น่าสนใจ ถ้าอยากรู้แล้วติดตามน้องดินสอไปเลยครับ
นี่นะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับเราจะดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หรือนะครับจะนำคลิปนี้เข้าไปตัดต่อนะครับเราก็ไปที่ Open Editor นะครับมาที่ Open Editor นะครับก็จะนำเราเข้าไปสู่ Timeline สำหรับตัดต่อนี่นะครับก็จะเปิดมาแบบนี้เห็นไหมครับสามารถที่จะเพิ่มฉากถัดไปนะครับเราจะเพิ่มอะไรเข้ามานะครับเปลี่ยน background เปลี่ยนธีมอะไรต่างๆนี้นะครับทำได้หมดเลยนะครับ Translate New อะไรพวกนี้ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆแล้วก็น่าสนใจมากนะครับนี่นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะแชร์ออกไปให้คนอื่นได้เลยนะครับ ใครสนใจในเรื่องของการทำการ์ตูนแอนิเมชันนะครับลองเข้ามาเล่นดูนะครับ newexpress.adobe.com นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ